สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ3คลิปที่แล้ว ก็อาจจะเก่าหน่อย เอาคลิปล่าสุดนี้ ข่าวใหม่ที่สุดผสมปนกันมานะครับ งามหน้า กรุงเทพมหานคร ติดอันดับเมืองนักท่องเที่ยวเสี่ยงถูกโกงมากสุด โอ้โหนะครับผม ตัวการใหญ่คือแท็กซี่ และรถเช่านะครับ มีข่าวนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ก็แท็กซี่ ปัจจุบันล่าสุดก็มี กลุ่มรถแท็กซี่นะครับ ก็ขู่ปิดทางเข้าสนามบินนะครับ คมนาคมก็รับปากจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับ รถบริการของ รถที่เรียกในแอป ก็ไปตั้งบูธที่สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมครับ แท็กซี่ทั่วไป ที่ไม่ได้ใช้แอป ก็ไปจอด ปรากฏว่ามีปัญหากันรายละเอียดท่านอาจจะได้ฟังแล้วนะครับ คราวนี้มันเป็นเรื่องงามหน้านะ มันเป็นเรื่องงามหน้าที่เขาจัดอันดับว่า กรุงเทพมหานครนี่ติดอันดับเมืองนักท่องเที่ยวเสี่ยงถูกโกงมากสุด ก็ตัวการใหญ่ก็คือแท็กซี่นะครับ แล้วก็รถเช่าแท็กซี่สนามบินสุวรรณภูมินี่ บวกค่าบริการ50 บาทนะ ที่ได้ผลทราบนะครับ ก็ ผมว่าไม่ผิดก็ถูกของเขาอะ แท็กซี่บางคนบางราย ก็ไปทิ้งผู้โดยสารกลางทาง มีข่าวนะ nai phon ก็ไม่ได้นำเสนอ นะข่าวมันเยอะครับ แท็กซี่นี่แหละ ไปทิ้งผู้โดยสารกลางทาง นะครับเลยเป็นที่มา ของข่าวเนี้ย งามหน้า เขาบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ มาเที่ยวเมืองไทยนี่ เสี่ยงถูกโกงมากที่สุดนะครับตัวการใหญ่ก็คือแท็กซี่นะครับผม <coughs> รายละเอียดก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตามให้ nai phon ด้วยนะครับขอบคุณครับ พวกนักท่องเที่ยวที่มีแผนเดินทางไปเที่ยวยังกรุงเทพมหานคร และจุดหมายปลายทางยอดนิยมอื่นๆในไทย ควรระมัดระวังอย่างยิ่ง หลังมีรายงานฉบับใหม่ ออกมาจากสถาบันเศรษฐศาสตร์มาสเตอร์การ์ด ระบุว่าเมืองหลวงของไทยเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวเสี่ยงถูกฉ้อโกงเป็นอย่างยิ่ง รายงานดังกล่าวถูกนำไปเผยแพร่ในรายงานข่าวช่อง CNBC และ Straits Times ตอกย้ำให้เห็นว่า อุตสาหกรรมท่องเที่ยว เป็นหนึ่งในภาคอุตสาหกรรมที่อ่อนแอต่อพฤติกรรมฉ้อโกงต่างๆนานามากที่สุด และจะพบเห็นการฉ้อโกงเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในช่วงพีคสุดของฤดูกาลท่องเที่ยว นะครับก็เป็นอย่างนั้นนะ พอเขามาเที่ยวเยอะ ก็ไปโกงเขานะขนาดคนไทยด้วยกันยัง โดนโกงนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเหลือเหรอนะครับ แล้วก็หลายๆปัญหา ที่นักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับเยอะนะครับผม ในคลิปต่อไปnai phonจะนำมาเสนอนะครับ อ้างอิงการศึกษาอย่างครอบคลุม
หลายๆท่าน
รายงานของสถาบันเศรษฐศาสตร์มาสเตอร์การ์ด พบการฉ้อโกงในบริษัทนำเที่ยว และการจองทัวร์โอ้โห สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมอื่นๆถึง4เที่ยว แนวโน้มแห่งความกังวลนี้ ยังถูกซ้ำเติมจากข้อเท็จจริงที่ว่า
ไม่ว่า
อัตราการฉ้อโกงเพิ่มขึ้น 18% ในจุดหมายปลายทางยอดนิยมต่างๆในช่วงฤดูร้อน และเพิ่มขึ้นถึง 28% ระหว่างฤดูหนาวตามจุดหมายปลายทางยอดนิยมทั้งหลายในฤดูหนาว โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร รายงานชี้เป้าไปที่แท็กซี่ และบริการรถเช่า รถแอปรถ อะไรต่างๆนั่นแหละ ว่าเป็นขอบเขตหลักที่พวกนักท่องเที่ยวต้องเจอพฤติกรรมฉ้อโกงมากที่สุด โดยปัญหาเกี่ยวกับแท็กซี่และรถเช่าคิดเป็นสัดส่วน 48% ของรายงานคดีฉ้อโกงนักท่องเที่ยวในเมืองหลวงของไทย ครั้งเมื่อจ่ายเงินแล้ว รายการทัวร์อาจไม่เกิดขึ้นจริง หรืออาจแตกต่างไปจากที่โฆษณาไว้โดยสิ้นเชิง รายงานระบุพร้อมเน้นย้ำว่า วิธีการฉ้อโกงนั้น เป็นรูปแบบที่พบเห็นได้ในทั่วๆไป รายงานระบุว่า แม้ว่าความเสี่ยงในการถูกหลอกจะแตกต่างกันอย่างมากในแต่ละเมือง แต่ กรุงเทพมหานครพบว่า ตนเองอยู่ในกลุ่มที่ไม่เป็นที่พึงพอใจเท่าไหร่ เดวิดมัน หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ด้านเอเชียแปซิฟิก แห่งสถาบันเศรษฐศาสตร์มาสเตอร์การ์ด ขยายความเกี่ยวกับความแตกต่างทางภูมิศาสตร์นี้ว่า ในบางจุดหมายปลายทางอาจพบแหล่งกำเนิดคนโกงมากที่สุดจากภาคการท่องเที่ยว และพวกบริษัททัวร์ แต่ในเมืองอื่นๆคนโกงอาจเกิดขึ้นในธุรกิจอื่นๆอย่างเช่นบริการอาหาร ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือลอสแองเจลิส ที่เราพบธุรกิจอาหารเป็นแหล่งกำเนิดใหญ่ที่สุดของรูปแบบกลโกงบางอย่างเขาก็ยกตัวอย่างที่ อเมริกานะครับเขายกตัวอย่างครอบคลุมไปทั่วโลกนะครับผม ทั้งนี้รายงานพาดพิงอย่างเจาะจงว่าภูเก็ต และเมืองอันตยาของตุรกี พบกิจกรรมฉ้อโกงที่เกี่ยวข้องกับการจองโรงแรมมากกว่าที่อื่นๆ ในขณะที่ข้อมูลของมาสเตอร์การ์ด บ่งชี้ว่าพวกนักท่องเที่ยวรายงานพบการฉ้อโกงในระดับต่ำในซานฟรานซิสโก ดับลิน โซล บูดาเปสต์ และเอดินบะระ ในทางกลับกัน เมืองต่างๆที่พวกนักท่องเที่ยวรายงานพบเหตุการณ์ฉ้อโกงในระดับสูง มีทั้งคันคูน ฮานอย ธากา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานคร รายงานระบุว่าลักษณะของการฉ้อโกงยังแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ อย่างเช่นปัญหาเกี่ยวกับแท็กซี่ และรถเช่าคิดเป็นเพียง 2% ของคดีฉ้อโกงที่รายงานในฮ่องกง และบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตาม ตัวเลขนี้พุ่งสูงขึ้นเป็น 66% ในจาการ์ตา และเพิ่มขึ้นถึง 48% ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเน้นย้ำถึงความท้าทายเฉพาะเจาะจงที่นักท่องเที่ยวต้องเผชิญระหว่างมาเยือนเมืองหลวงของไทย เนี่ยพอนักท่องเที่ยวมาเยอะก็ไปโกงเขา นะ กรุ๊ปทัวร์จัดทัวร์ไม่ตรงปก นะครับเขาก็เน้นที่2จังหวัดที่ประเทศเรา ก็คือกรุงเทพมหานครแล้วก็ภูเก็ตนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชม หากท่านมีความเห็นเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon นะครับเราพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ